เมื่อรู้เป้าเสร็จเรียบร้อย ก็ดำเนินไปตามเป้า ไม่ลำเอียง กลายเป็นหัวใจไปเลย เกิดเป็นคนอย่าลำเอียง เรามีฝีมือขนาดไหน ถ้าไปเจอคนลำเอียง เราก็ไม่อยากอยู่ด้วย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับซีรีส์ช่วงที่หนึ่ง คำครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัย เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของพวกเราค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามีหัวข้อธรรมะเกี่ยวกับการบริหารงานบริหารคน เพื่อให้งานสำเร็จไปตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ซึ่งในบางครั้งนะคะ เราในฐานะหัวหน้างาน หรือผู้บริหารก็ไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องค่ะ จึงจำเป็นต้องหาผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องนั้นๆเข้ามาช่วย แต่การจะบริหารงานคนเหล่านั้นให้ลงตัว และไม่มาดูถูกความสามารถของเรา เราจะต้องทำอย่างไร วันนี้ค่ะ หลวงพ่อทัตตชีโว ท่านจะมาให้หลักคิดกับเราเรื่อง บริหารงานบริหารคนต้องไม่ลำเอียง รับรองค่ะ ว่าคุณผู้ชมฟังคลิปนี้จบ เราจะเข้าใจหัวใจสำคัญของการครองใจลูกน้องอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เราก็ต้องเป็นบุคคลต้นแบบในงานนั้น บางทีงานนั้นเราไม่เป็นเลย หลวงพ่อเองนี่แหละ จบวิชาเลี้ยงควายมา วิชาอะไร วิชาสัตวบาล ถนัดในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าคุณยายบอกอย่างคุณนี่แหละ มาช่วยกันสร้างวัดได้ ความรู้ทางด้านวิศวะ ด้านสถาปัตย์ก็ไม่มี เมื่อยายชวนมาก็มา เพราะเคารพยาย พอมาถึงยายก็เอาไปดูนั่นดูนี่ได้ก็ไป ไม่เป็นก็ตั้งใจศึกษามันไป มันก็เป็นไปตามลำดับ แต่ว่าพอถึงเวลาก่อสร้างเขาก็ไปตามคนที่เป็นที่มา เรื่องของเรื่อง แล้วก็ให้ความยุติธรรม อยู่ตรงนี้ หัวใจของการทำงาน เราไม่เป็นใช่ไหม ไม่เป็นไรแต่เรารู้ว่าเราจะต้องการอะไรอย่างหลวงพ่อเนี่ยไม่เป็นเราคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ มันมาทีหลัง แต่ว่า ไปตามคนที่เขาเป็นในงานด้านนั้นมา ก็เราต้องการประโยชน์อะไรจากงานนั้น ไอ้ประโยชน์เป็นเงินเป็นทองพระก็ไม่ค่อยต้องการอยู่แล้วล่ะพระต้องการความดีของคนอาจจะเป็นเงินเป็นทอง แต่ประโยชน์ของพระนี่ มันอยู่ที่เป็นบุญเป็นกุศลแต่ยังไงก็ตามอ้าวประโยชน์เราก็ต้องการแล้วเพื่อให้ได้ประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่ายจะทำไงหนีไม่พ้นเลยลูกเอ้ยหนึ่งแบ่งงานให้ลงตัวและสองปูนบำเหน็จความดีความชอบอย่าลำเอียงอคติต้องไม่มีเอียงเพราะรักเอียงเพราะชังเอียงเพราะโง่เอียงเพราะกลัวอย่าให้มีในตัวเรานี่แค่นี้ก็หลวงพ่อจบวิชาเลี้ยงควายมาหลวงพ่อครูไม่ใหญ่เราจบเศรษฐศาสตร์มาไม่มีใครจบวิชาสร้างวัดสักคนหนึ่งแต่ว่า วัดสร้างเพื่ออะไรเป็นสถานที่ สำหรับอบรมคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรมโอเค ในเรื่องของตัวอาคารไปตามวิศวะตามสถาปัตย์มา แล้วก็ดู เรียนรู้ไปพร้อมกับเขานั่นแหละให้ความยุติธรรมความเป็นธรรมกับเขา ค่าแรงก็ให้ความเป็นธรรมแบ่งงานตามหน่วยต่างๆให้ความเป็นธรรมแต่ตัวเองทำเป็นไหมงานนั้นไม่เป็นแต่ว่าให้ความไม่ลำเอียงนี่เราให้ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็ จุดมุ่งหมายของงานนี้ก็ชัดเจนว่าวัดเป็นบุญยสถานเป็นที่สร้างบุญเป็นที่อบรมคนให้มีศีลมีธรรมมีบุญ มันอยู่อย่างนี้ เมื่อรู้เป้าเสร็จเรียบร้อย ก็ดำเนินไปตามเป้า ไม่ลำเอียงกลายเป็นหัวใจไปเลย เกิดเป็นคนอย่าลำเอียง เรามีฝีมือขนาดไหนถ้าไปเจอคนลำเอียงเราก็ไม่อยากอยู่ด้วย ให้ค่าแรงดียังไงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอาทางนั้นนะ อยู่กับคนลำเอียงก็ไม่สบายใจ ถ้าเรามองตรงนี้ออกนะเรื่องอื่นเรื่องเล็กหมด
การบริหารคน เราต้องเป็นต้นแบบกับงานนั้น หากเราไม่มีความถนัด หาคนที่มีความชำนาญมาช่วย มองให้ออกว่าอะไรเป็นประโยชน์ของเรา อะไรเป็นประโยชน์ของเขา ดังนั้น เพื่อให้ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย หนึ่ง แบ่งงานให้ลงตัว สอง ปูนบำเหน็จความดีความชอบ อย่าลำเอียง เรียนรู้งานไปพร้อมกับเขา ให้ความยุติธรรม ความเป็นธรรม ในการแบ่งงานและค่าแรง ให้ความไม่ลำเอียง เมื่อรู้เป้าหมาย เราจะสามารถดำเนินไปตามเป้า การไม่ลำเอียง จึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของการบริหาร สำหรับหัวข้อธรรมะเรื่องบริหารงานบริหารคนต้องไม่ลำเอียง ที่หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านได้มาให้หลักคิดกับเราในการบริหารงานบริหารคน หัวใจสำคัญอยู่ที่ต้องไม่ลำเอียงค่ะ ให้ความยุติธรรม ความเป็นธรรม แบ่งงานอย่างเป็นธรรม ปัจจัยเกื้อหนุนตามกำลังความสามารถที่เขาได้รับ ประโยชน์ของเราก็คือความสามารถที่เขาเข้ามาช่วยงานเราอย่างเต็มที่ ประโยชน์ของเขาคือค่าตอบแทนที่เขาจะได้เต็มที่จากการทำงานเต็มความสามารถค่ะ เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชม ถ้าเราให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียม การดำเนินงานไปตามเป้าหมาย ไปข้างหน้าก็จะไม่สะดุดค่ะ สำหรับช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ บุคคลท่านนี้ค่ะ มีส่วนสำคัญในการช่วยงานพระพุทธศาสนา ได้เข้ามารู้จักหลวงพ่อ รู้จักวัดในช่วงของการสร้างวัดใหม่ๆซึ่งท่านก็ได้ความเป็นต้นแบบจากหลวงพ่อในเรื่องของความเคารพ ความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นความประทับใจค่ะที่ลูกศิษย์ท่านนี้ได้นำมาปฏิบัติ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
จากหลวงพ่อครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะเราจะตั้งชมรมพุทธขึ้นมาแต่จะเป็นชมรมพุทธที่ไม่เหมือนชมรมพุทธทั่วๆไป เราอยากจะนิมนต์พระที่พอจะมาอธิบายในเรื่องราวในพระไตรปิฎกได้หากันก็มีคนมาบอกว่ามีอยู่แต่ไม่ได้เป็นในวัดนะเป็นศูนย์พุทธจักร ปฏิบัติธรรม จังหวัดปทุมธานีคลองสามแต่เราได้ยินข่าวว่าพระวัดนี้มีอยู่สิบสามรูปแล้วก็พระวัดนี้เนี่ยส่วนมากจะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีอย่างต่ำ ก็เข้ามาวัดแต่ตอนนั้นก็มีแค่ศาลาจตุมหาราชิกา กับศาลาดุสิต ก็ไปตรงที่ศาลาดุสิตเราก็ไปนั่งพระเพียบกันเนี่ยก็มีพระรูปนั้นเนี่ยท่านก็นำสวดมนต์ไม่มีไมโครโฟนนะคะ เสียงสวดมนต์ท่านเนี่ยก้องกังวานแล้วคำบาลีก็ชัดถ้อยชัดคำแล้วก็มีความรู้สึกว่านี่เราหาเจอแล้วเหรอ ก็ กราบแล้วก็สวดมนต์ ทำวัดเช้าเสร็จเรียบร้อยพอสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยท่านก็บอกว่ากราบใหม่ ท่านก็สอนวิธีกราบแล้วท่านก็อธิบายครับว่ากราบเบญจาคประดิษฐ์เป็นยังไงแล้วท่านก็ไล่ทีละคนเลยศอกต้องอยู่ตรงนี้ผู้หญิงต้องนั่งท่าเทพธิดาเป็นครั้งแรกที่พี่แดงได้รู้จักคำว่านั่งเทพธิดาท่าเทพธิดา แล้วก็ก้มลงกราบท่านเข้มมากแล้วเสียงดังมากเลยค่ะนั่นคือ ความประทับใจแรก ค่อยๆพนมมือถามว่า ประทานโทษ ท่านชื่ออะไรคะเมื่อก่อนเราไม่เรียกหลวงพ่อนะท่านก็บอกชื่อท่านว่าทัตตะชีโวโว้ยมีคำว่าโว้ยด้วยนะพี่แดงนึกใจพระอะไรอะ <laughs> แต่ว่าก็ประทับใจเนี่ยนะคะแต่ที่ประทับใจมากที่สุดเมื่อได้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วไปนั่งคุยกับท่านต่อเนี่ย ท่านตอบคำถามเราได้ทุกคำถามและเป็นคำถามที่เราไม่น่าถาม ท่านก็ตอบแล้วท่านตอบด้วยภาษาที่ สุภาพ แล้วก็ชัดเจนอธิบายอย่างละเอียดละออเป็น พี่แดงชำนาญเรื่องการสื่อสารประทับใจมากเพราะเป็นการสื่อสารที่เรียบง่ายใช้ภาษาง่ายและที่ประทับใจมากที่สุดขณะที่เราพูดอยู่กับท่านเนี่ยท่าน ถ้าหนูคุ้นกับหลวงพ่อทัตตะจะเห็นว่าเวลาท่านพูดเนี่ยท่านจะต้องมีท่าทางประกอบด้วยเช่นตบโต๊ะดังฉาดหรือก็ ทำไม้ทำมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขณะที่ท่านสอนเราอยู่ก็มีพระอีกองค์หนึ่งเดินลงมา พอเดินลงมาปั๊บท่านเหลือบไปเห็นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะพี่ประทับใจภาพนั้นจนถึงวันนี้ ก็คือ ท่าที่นั่งขัดสมาธิท่านจะหุบ เป็นนั่งพับเพียบ แล้วก็ รีบคลองผ้า ผ้าจีวรเนี่ยนะคะคลองผ้าอย่างงดงามแล้วกระเถิบไปอีกข้างหนึ่งภาษาท่าทางร่างกายเนี่ยเปลี่ยนไปเลย เหมือนล่มที่กลางแล้วหุบลงมาเป็นอีกมิติหนึ่งเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีความสำรวมงดงามมากพี่ตกใจมากก็ไปดูพระอีกรูปมาท่านก็เดินเข้ามาอย่างสงบ พอท่านลงมานั่งเนี่ยหลวงพ่อทัตตะเนี่ย ก็ก้มลงกราบพระองค์นี้อย่างงดงามการที่จะกราบใครสักคนแสดงว่าพระองค์นี้จะต้องเป็นซีเนียร์นึกในใจเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ประวัติท่านจะต้องเป็นซีเนียร์เพิ่งเห็นครั้งแรกที่พระ เคารพพระแล้วท่านก็ก้มลงกราบอย่างงดงาม แล้วพระที่เดินมาครั้งที่สองคือหลวงพ่อธรรมะท่านนั่งเสร็จเรียบร้อยตานี้ไม่ได้หันมามองพวกเราเลยหลุบลงต่ำมองมือที่ประสานกัน นั่นคือประทับใจสามว่าอ๋ออาการสำรวมต่อ ผู้ที่เคารพเนี่ย เป็นอย่างไร ตั้งแต่นั้นมาพี่แดงมีความประทับใจหลวงพ่อทัตตะ มากและนึกในใจว่านี่คือต้นแบบละ ต้นแบบที่เรายังไม่เคยพบไม่เคยเจอแต่เป็นต้นแบบที่อยู่ในยูนิฟอร์มสีเหลืองที่เราเรียกกันว่าพระ
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ กับคุณวิรงรองรัตนฉายา หรือทุกคนรู้จักในนามป้าแดงการบินไทยค่ะ ที่ท่านได้เข้ามารู้จักหลวงพ่อ รู้จักวัดในยุคของการสร้างวัดใหม่ๆ เป็นความประทับใจค่ะ ที่ทำให้ลูกศิษย์ท่านนี้ได้นำมาปฏิบัติ นับเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ทำให้ป้าแดงและหมู่คณะเข้ามาช่วยงานพระพุทธศาสนาจนถึงปัจจุบันเรื่องราวการสร้างบารมียังไม่จบเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าค่ะ เรายังมีเรื่องราวเข้มข้น และธรรมะที่ป้าแดงได้รับการถ่ายทอดจากหลวงพ่อมาฝากคุณผู้ชมอีกเพียบค่ะ ห้ามพลาดนะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการ KLADEE VARIETY เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆ สำหรับวันนี้ รายการ KLADEE VARIETY ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ